ครับ ผมค่อนข้าง ประหลาดใจเหมือนกันนะครับว่า เดือนนี้เนี่ยผมต้องเกษียณอายุราชการ นะครับ มองย้อนกลับไปถึงสมัยพวกอาจารย์ รุ่นเก่า นะตอนเกษียณราชการเนี่ยผมดูว่าโอ้ท่านเป็นผู้ใหญ่มาก นะครับตัวผมเองเนี่ยผมยังยังนึกว่าเรายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะ นี่ทำงานมาจนถึงวันเกษียณแล้วเหรอ คราวนี้พอลองมานั่งนับดูนะครับ ผมเริ่มเข้ามาทำงาน ปีแรกตั้งแต่ปี เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะนับมาจนถึงวันนี้เลยเนี่ยก็ สามสิบเก้า ปี สาม เดือน นะเพราะนั้นชีวิตส่วนใหญ่ผมนี่ก็ทำงาน กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาเนี่ยนานพอดูนะครับ เรียกว่าสองในสามของชีวิตเนี่ยอยู่กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะสามสิบเก้า ปี จะว่านานก็นาน นะครับแต่จะว่า มันไม่นาน นะครับผมหลับตานึกถึงภาพตั้งแต่สมัยเข้ามาทำงานใหม่ๆนะก็ยังยังพอนึกภาพออก หลังจากจบ ได้ปริญญานะครับ อาจารย์อรุณอินทรปาลิตสมัยนั้นเป็นหัวหน้าภาควิชา ท่านก็ชวนผมบอกว่าวราวุธมาเป็นอาจารย์ด้วยกัน นะครับตอนนั้นผมยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะผมคิดว่าตัวผมเองยังไม่เหมาะที่จะเป็นอาจารย์หรอก นะชอบเล่นสนุกสนุกนะ ชอบพูดอะไรไร้สาระ คุยสนุกไปกับเพื่อน ก็เลยไม่ได้ตอบรับ นะครับแล้วก็ ไปสมัครงานกรมชลนะครับจบวันศุกร์วันจันทร์ก็ไปทำงานเลยนะครับที่กรมชลประทาน ทำอยู่ได้สัก สองสาม เดือน รู้สึกไม่ไม่ไหวไม่ชอบ นะผมก็กลับมาหาอาจารย์อรุณนะครับถามว่าอาจารย์เคยชวนผมเป็นอาจารย์ อาจารย์ยังจะชวนอยู่ไหม นะผมยังจำได้อาจารย์อรุณพูดกับผมบอกว่าไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ นะพูดคำไหนก็คำนั้น นะครับผมก็เลยบอกว่างั้นผมสมัครเป็นอาจารย์ ตอนสมัครเนี่ยผมยังไม่รู้ด้วยว่ากฎเกณฑ์การรับเข้าเป็นอาจารย์เป็นยังไง นะอาจารย์อรุณก็บอกงั้นไปเช็คก่อนเกรดพอหรือเปล่า นะเพราะว่าตอนเรียนเนี่ยผมไม่ไม่ได้เรียนอยู่ในระดับที่หนึ่งที่สองหรอก นะมีคนเรียนเก่งกว่าผมแต่อาจารย์อาจารย์อรุณเนี่ยไม่ได้ชวนคนนั้นมาเป็นอาจารย์ นะที่ที่ผมตั้งคำถามไม่นึกยังไงอาจารย์ถึงมาชวนผม นะเพราะว่าผมผมคิดว่าผมไม่ได้เหมาะที่จะเป็นอาจารย์เท่าไหร่ ไปเช็คเกรดปรากฏว่าเกรดผมเนี่ยคาบเส้นที่จะเป็นอาจารย์พอดี นะคนที่เช็คเกรดให้ผมเนี่ยคืออาจารย์สิทธิพร นะไปถึงก็เอาทรานสคริปต์มาเช็คเลยได้เกรดเท่าไหร่คาบเส้นพอดี นะก็กลับมาหาอาจารย์อรุณอาจารย์อรุณบอกงั้นสมัครเลย นะครับ สมัครเป็นอาจารย์นะตอนนั้นก็ อาจารย์อรุณก็ให้ผมไปนั่งทำงานในห้องปฏิบัติการวิศวกรรมชลประทาน นะซึ่งตอนนั้นก็เป็น ใช้ร่วมกับภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำนะสมัยนั้นชื่อว่า ห้องปฏิบัติการชลศาสตร์นะครับเรามีพื้นที่อยู่สัก หกสิบเจ็ดสิบ ตารางเมตรเท่านั้นเอง นะอาจารย์ที่นั่งอยู่ในในช็อปด้วยกันเนี่ยเป็นอาจารย์ใหม่ นะครับมี มีก่อนหน้าผมเนี่ยสามคน นะครับอาจารย์ก่อนหน้านั้นถือว่าเป็นอาจารย์เก่านั่งอยู่ที่ทำงานตึกหนึ่งที่คณะวิศวะ คณะวิศวะตอนนั้นมีตึกอยู่ตึกเดียวนะเรียกว่าตึกหนึ่งนอกนั้นเป็นห้องปฏิบัติการหมด อาจารย์ใหม่ก็มาอยู่ที่ห้องปฏิบัติการ นะครับในห้องปฏิบัติการเนี่ยก็จะมีอาจารย์ใหม่แต่จริงๆแล้วที่ใหม่จริงคือผมคนเดียว คนอื่นเนี่ย นะครับไม่ไม่ได้ใหม่แบบผมหรอกนะครับคนที่นั่งก็มีอาจารย์ ทวีวัฒน์สำเนียงประเสริฐ นะตอนนั้นก็ท่านก็อายุสี่สิบกว่าแล้วย้ายมาจากกรมชลประทาน คนที่สองก็อาจารย์เสรียุวลี นะครับก็ก็สามสิบกว่า นะครับ แล้วก็คนก่อนหน้าผมก็ดอกเตอร์เจษฎา แก้วกัลยา นะผมเป็นคนที่สี่ที่เข้าไปนั่งทำงานในห้องปฏิบัติการ ส่วนอาจารย์ก่อนหน้านั้นเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์รุ่นเก่านะนั่งทำงานอยู่ที่บนตึก นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สมัยนั้นนะครับก็มีอยู่แค่ห้าภาควิชาเท่านั้นเอง นะครับมีวิศวกรรมชลประทานวิศวกรรมเกษตรวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเครื่องกลวิศวกรรมไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันต่างกันค่อนข้างเยอะ นะครับ สามสิบเก้า ปีที่แล้ว นะกับปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากทีเดียว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เพื่ออาจจะใช้เป็นสเกลนะครับวัดว่า อีก สามสิบเก้า ปีต่อจากนี้สำหรับคนที่เข้าทำงานใหม่ๆนะครับว่าอีก สามสิบเก้า ปีเนี่ย คณะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะประเทศชาติเนี่ย จะเป็นยังไงนะก็คือลองลองเทียบสเกลดู นะครับสามสิบเก้า ปีที่แล้วคณะวิศวกรรมศาสตร์มีตึกอยู่ตึกเดียวคือตึกหนึ่งอ้อมีสองตึกโทษที ตึกที่สร้างเสร็จใหม่คือตึกวิศวกรรมไฟฟ้า นะครับมีตึกหนึ่งตึกวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วที่เหลือเป็นช็อปหมด นะตอนนั้นอยู่บางเขน นะครับ นักเรียนแต่ละรุ่นที่รับก็ประมาณร้อยกว่าคน นะครับแต่ละภาคมีอาจารย์ยังไม่ถึงสิบคน นะอาจารย์ที่จบปริญญาเอกสมัยนั้นเนี่ยนับตัวได้เลย นะครับมีอยู่ น่าจะสัก สี่ห้า คนเท่านั้นเอง นะครับเทียบกับสมัยนี้แล้วต่างกันเยอะ นะอีกอีกอันหนึ่งที่อยากจะชี้เห็นความแตกต่างคือสมัยผมจบเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ย นะสมัยนั้นเนี่ยเครื่องคิดเลขเนี่ยยังเป็นเครื่องคิดเลขรุ่นโบราณ ใหญ่เท่าหนังสือ นะครับ แล้วทั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมีห้องแอร์แค่สองห้อง คือห้องคณบดีกับห้องพักอาจารย์รวมนะครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นห้องพัดลมหมดนะนั่งทำงานเนี่ยพอบ่ายๆก็ต้องแบกอกเสื้อและร้อนเอาพัดลมเป่า นะครับบ่ายจัดๆพอร้อนมากก็ต้องหลบไปนั่งในห้องพักอาจารย์กัน นะครับอันนี้อันนี้เป็นสมัย คณะวิศวกรรมศาสตร์ที่บางเขน ซึ่งถ้าเทียบกับคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนปัจจุบัน นะสมัยก่อนสมัยนั้นนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ทั้งคณะเนี่ยมีนักเรียน สักประมาณ สี่ห้าร้อย คน นะอาจารย์ห้าภาคภาคหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสิบคนอาจารย์สักห้าสิบ นะมีแอร์อยู่สองตัวคอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะไรไม่ต้องพูดถึง โทรศัพท์ก็นับเครื่องได้ นะกำแพงแสนสมัยนี้นะครับมีนักเรียน น่าจะกว่า สองพัน นะครับมีอาจารย์ นะร่วมร้อยแหละ นะครับจบปริญญาเอกสักเรียกว่าครึ่งหนึ่งนะครับความแตกต่างมันก็ค่อนข้างเยอะ นะครับผมอยู่บางเขนทำงานอยู่สองปีก็ไปเรียนปริญญาโทต่อที่ เอ ไอ ที นะครับพอจบกลับมาก็เป็นจังหวะที่ภาควิชาวิศวกรรมชลประทานวิศวกรรมเกษตรเนี่ย ต้องย้ายมาอยู่กำแพงแสน นะครับผมก็มาก็เรียกว่ารุ่นแรกๆแต่ผมจบ เอ ไอ ที กลับมาตอนต้น สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับหลังจากเขาย้ายมาพักหนึ่ง นักเรียนรุ่นแรกผมก็ที่กำแพงแสนนี่ผมก็ยังได้มีโอกาสเจอแต่ไม่ได้สอน นะครับมาตอนปลายเทอมพอดีก็มาคุมทำสำรวจบ้างอะไรบ้าง นะครับกำแพงแสนสมัยนั้นกับสมัยนี้โอ้ต่างกันมาก นะครับรุ่นแรกที่ย้ายมาเนี่ยวิเขตยังไม่ได้พร้อมขนาดนี้ นะครับผมเป็นอาจารย์รุ่นแรกที่ย้ายมาเนี่ย บ้านพักยังไม่เสร็จ นะครับก็ต้องไปอยู่ที่หอพักนิสิตนะครับไปอยู่ที่ตึกหนึ่ง กินข้าวคาเฟ่ นะครับไปไหนมาไหนก็ เดินบ้างจักรยานบ้าง แต่ที่แปลกคือสมัยนั้นเนี่ยในวิเขตเนี่ย มีรถสองแถววิ่ง นะครับรับส่งจากตึกพักมาที่คณะไปตลาด นะหลายคนที่ ชอบอะไรที่มันคึกครื้นหน่อยคึกคักหน่อยก็ไปกินข้าวตลาด มีโรงหนัง นะครับ แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยถึงมันไม่มีอะไรเนี่ยทำให้คนเนี่ยรู้จักกันค่อนข้างสนิท นะครับรู้จักกันค่อนข้างสนิทมีปาร์ตี้บ่อย นะสโมสรอาจารย์ก็มี ผมจำได้มีโต๊ะบิลเลียดโต๊ะสนุกนะก็เป็นที่ ชุมนุมของพวกอาจารย์หนุ่มๆนะครับกินข้าวเสร็จก็ขึ้นไปเล่นบิลเลียดเล่นสนุกก็รู้จักกันสนิท นะครับหรือไม่ก็มาเล่นตีแบดเข้าโรงยิมว่ายน้ำ นะครับสมัยก่อนเนี่ยกลับบ้านไม่มีอะไรนะครับโทรศัพท์ก็ไม่มี นะครับอย่างดีก็มีทีวีดู นะครับ สามสิบเก้าปีผ่านไปเนี่ยนะครับ คณะเราเปลี่ยน พัฒนาไปไกลมาก นะครับเดี๋ยวนี้มี เฉพาะที่กำแพงแสนนี่มีเจ็ดสาขา นะครับมีหลักสูตรเป็นสิบแต่มีตรีโทเอก นักเรียนหลายพัน นะครับบุคลากรก็เป็นร้อย นะครับสมัยก่อนเนี่ยงบประมาณแต่ละปีเนี่ยมีสัก ระดับแสน นะครับเดี๋ยวนี้คณะ มีเงินนะครับเป็นร้อยล้าน นะครับ สามสิบเก้าปี อย่างที่ผมบอกว่าจะว่า นานก็นาน ถ้าดูจากการพัฒนา นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าหากว่าในความรู้สึกผมเนี่ยมันมันไม่ได้นานเนี่ยผมยังนึกภาพ สมัยมาอยู่กำแพงแสนใหม่ๆนะครับก็จะสนิทกับอาจารย์ พลตะอาจารย์ธัญญา นะครับมีจักรยานคนละคัน นะครับไปกินข้าวด้วยกัน เข้ากรุงเทพเย็นวันศุกร์ก็ไปด้วยกัน นะครับนั่งรถไปลงนครปฐมถ้าอาจารย์ธัญญาอาจารย์พลตะยังจำได้ นะครับแล้วก็ไปแวะกินข้าวหมูแดงนะก็ชีวิตก็เป็นประจำแบบนี้นะครับวันจันทร์ก็มานะสมัยนั้น รถลาก็ไม่มีขับกันนะครับขี่จักรยาน นะพอมาสมัยนี้อาจารย์ทุกคนอย่าว่าแต่อาจารย์เลยบุคลากรนิสิตมีรถจนไม่มีที่จะจอด นะเทคโนโลยีใหม่คอมพิวเตอร์เข้ามาก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเราเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เห็นว่า สามสิบเก้า ปีเนี่ยนะครับมันของผมเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้าง นะครับ คณะในอนาคตเนี่ย นะครับผมก็กำลังมองอยู่ว่าเอ๊ะ ตอนผมเข้ามาใหม่ๆผมไม่ได้มองไกลขนาดนั้นว่าเออตอนเข้ามาทำงานเนี่ยอีกสามสิบเก้าปีเนี่ย คณะหรือมหาวิทยาลัยหรือประเทศชาติจะเป็นยังไง นะครับแต่ตอนนี้ลองมานั่งนึกดูว่าหลังจากทำงานมาครบถึงเวลาเกษียณ อีกสามสิบเก้าหรือสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยคณะควรจะเป็นยังไง นะผมอยากเห็นอะไรอันนี้อยากจะฝากไว้กับ ตัวคณะนะครับคณาจารย์และก็บุคลากรรุ่นหลังๆนะครับที่ยังอยู่ นะสิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ยมันมีอยู่สองเรื่องนะครับ อันแรกก็คือ อยากเห็นคณะเราเนี่ยนะครับมีห้องปฏิบัติการวิจัย นะที่ทำงานวิจัยกันอย่างจริงจังนะทำงานวิจัยแบบสร้างสรรค์ นะเพื่อแก้ปัญหา ของประเทศ นะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต นะเป็นห้องปฏิบัติการวิจัยที่ ใครๆอยากมาดูเป็นต้นแบบ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงอยู่ว่าอาจารย์ทุกคนหรือคณะก็มีนโยบายให้อาจารย์ทำวิจัย นะแต่ยังดูแล้วมันยังไม่เป็นกอบเป็นกำเท่าที่ควรนะครับเทียบกับสถาบันที่เขา ประสบความสำเร็จในการพัฒนาแล้ว นะครับอันนี้ก็ก็ต้องฝากไว้กับคณะว่า เรื่องการที่เราจะมีห้องปฏิบัติการวิจัยนะครับที่นำงานวิจัยกันอย่างจริงจัง ผลงานเอาไปแก้ปัญหาของประเทศได้ นะครับเอาไปใช้ในการผลิตเพื่อการแข่งขันได้อย่างจริงๆมันถึงเวลาที่เราต้องเริ่ม เริ่มทำ นะครับเริ่ม วางเป็นวางแผนไว้ นะครับแล้วก็หาวิธีการ นะทุกอย่างเพื่อให้มันประสบความสำเร็จจริงๆนะครับอันนี้อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมผมอยากจะเห็นสำหรับอนาคตของคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน อยากให้คนกล่าวขวัญถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน นะครับว่าเรา เก่งหรือประสบความสำเร็จ นะทางด้านวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรจริงๆนะครับตาม ปรัชญาและปณิธานที่เราตั้งไว้ อันที่สองที่ผมอยากเห็นก็คือ แต่ละภาควิชาเนี่ย นะ ควรจะมีศาสตราจารย์ นะครับเป็นแกนนำ นะครับในการสอนในการวิจัย นะครับมีรองศาสตราจารย์ นะครับถ้าภาควิชาหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยมีศาสตราจารย์สักคนหนึ่ง นะครับมีเรารองศาสตราจารย์ สามสี่ คน นะครับที่เหลือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ร่วมกันทำงานวิจัยอย่างจริงจังทำเป็นทีม นะครับทำงานวิจัยแบบบูรณาการ นะครับงานวิจัยทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ถ้าต่างคนต่างทำเนี่ยผมว่า มันหวังประโยชน์ยาก การจะพัฒนาเทคโนโลยีอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง นะครับมันต้อง ต้องทำการวิจัยแบบบูรณาการจริงๆนะครับแต่ละสาขาต่างคนต่างทำ นะยากที่จะเอาไปใช้งาน เพื่อแก้ปัญหาของประเทศ ให้ประสบความสำเร็จได้ยาก เราจะประสบความสำเร็จด้านการวิจัยจนมีศาสตราจารย์เนี่ยผมคิดว่าคณะเนี่ยมีบทบาทสำคัญ นะครับต้องวางนโยบายตรงนี้ให้ให้แน่นอน นะครับหาวิธีการสนับสนุนอย่างจริงจังไม่ใช่ปล่อยให้ต่างคนต่างทำ แต่ละภาคก็ไปวางแผนกันเอาเอง นะคณะต้องต้องเป็นคน กำหนดนโยบายชี้นำ นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ นะถ้าพูดถึงในเรื่องงบประมาณเนี่ยที่ผมบอกเดี๋ยวนี้คณะเรามีเงินเป็นร้อยล้านอยู่ในมือ นะถึงเวลาแล้วที่มันอาจจะต้องเอามาลงทุน นะครับการที่เราจะสร้างแลบวิจัยสร้างศาสตราจารย์ขึ้นมาสักคนมันคงต้องต้องลงทุน นะครับปล่อยกันไปตามยถากรรมนี่คงไม่ประสบความสำเร็จ นะครับและสำหรับ อาจารย์รุ่นหลัง นะครับมันก็มีประสบการณ์ด้วยตัวของผมเอง นะมีหลายคนถามว่าทำไมผมไม่ได้เป็นศาสตราจารย์ นะปัญหาอันหนึ่งของตัวผมคือผมไม่ได้วางแผนจะเป็น นะตั้งแต่ทำงานไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นศาสตราจารย์ นะแล้วก็ไม่มีอาจารย์ รุ่นพี่ที่คอยมาชี้แนะว่าเฮ้ย นะถึงเวลาแล้วต้องทำนั่นทำนี่ นะครับผมก็ปล่อยไปตามวิถีชีวิตของผม นะไม่ไม่ได้คิดจะเป็นก็เลยไม่ได้มุ่งมั่นที่จะเป็น นะครับทั้งๆที่ ความจริงเนี่ย ผมก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นในการทำงานพอสมควร นะผมได้รองศาสตราจารย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า นับจนปัจจุบันน่าจะสัก ยี่สิบ ปี นะครับหลังจากได้รองศาสตราจารย์เนี่ยผมเขียนตำราเขียนบทความต่างๆเท่าที่ผมอยากจะเขียน นะได้เป็นร้อยนะครับผมมีบทความ ลงวารสารประชุมวิชาการต่างๆหลังจากได้รองศาสตราจารย์แล้วเนี่ยมีเป็นร้อย นะครับแต่ผมคิดว่าคุณภาพมันมันยังไม่สมควรจะเป็นศาสตราจารย์ก็เลยไม่ได้คิดจะขอ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตำรานะครับไม่ได้เตรียมตำราเพื่อจะเป็นศาสตราจารย์ นะคือผมเคยสอนเคยเขียนตำราไว้เยอะ นะพอมีอาจารย์รุ่นใหม่มาเนี่ยผมก็จะโอนวิชาไปให้เขาหมด จนปัจจุบันเนี่ยผมจะสอนวิชาค่อนข้างจะเป็นทั่วไป นะครับไม่ได้มุ่งเน้นทางวิศวกรรมชลประทานเท่าไหร่ พอจะมาเขียนตำราจริงๆเพื่อขอศาสตราจารย์ก็เลยก็เลยมีปัญหานะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์จากตัวผม นะผมคิดว่าอาจารย์รุ่นหลังเนี่ยต้องตั้งเป้าแล้วนะครับ ต้องเป็นศาสตราจารย์ นะถ้าคิด จะทำงานเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะต้องตั้งเป้าแล้วนะครับหลังจากจบด็อกเตอร์มาทำงาน ไม่เกินยี่สิบปีต้องเป็นศาสตราจารย์ให้ได้ นะครับวางแผนให้ดีนะครับคิดว่าไม่ยากผมเห็น ลู่ทางแล้วนะครับอาจารย์รุ่นใหม่ๆหลายคนเนี่ยมีฝีมือ การเป็นศาสตราจารย์ไม่ยาก นะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าเนี่ย มันก็ไปไม่ถึง นะครับแล้วก็จะมาเสียดายทีหลัง นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับคณะต้องมี นโยบาย นะครับมีมาตรการสนับสนุน นะครับหรือจะช่วย เร่งเร้านะครับให้อาจารย์ ขอตำแหน่งวิชาการเมื่อถึงกำหนด นะครับตรงนี้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ อีกสามสิบเก้าปีข้างหน้าหรือสี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยถ้าคณะเนี่ย นะครับยังไม่มีศาสตราจารย์ นะครับมันก็คงจะไปแข่งขัน นะครับกับสถาบันอื่นเขาไม่ได้ผมคิดว่าถ้าเราเทียบกับมหาวิทยาลัยที่เจริญแล้ว ในอเมริกา นะครับอาจารย์ทุกคนเป็นศาสตราจารย์นะครับที่ไม่ใช่ศาสตราจารย์มีไม่กี่คนหรอกครับ ในแผนก นะมีศาสตราจารย์กับมีรองศาสตราจารย์ไม่กี่คน นะอีกสี่สิบปีข้างหน้าเราก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพราะนั้น ต้องต้องไปกับเขาให้ได้นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ นะครับแล้วบุคลากรทุกท่านนะครับ ก็คงต้อง ถ้าอยากจะเห็น คณะเจริญก้าวหน้านะครับผมคิดว่าเรื่องของ ความสามัคคีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญก็อยากจะฝากไว้นะครับ ทำงานต้อง นึกถึง คณะเป็นหลัก นะครับก็ขัดแย้งส่วนตัวต้องพยายามกำจัดลงไปให้น้อยที่สุด นะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้และสุดท้าย อยากจะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงช่วยคุ้มครอง คณะวิศวกรรมศาสตร์และก็บุคลากรทุกคน นะครับให้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปครับขอบคุณ